นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พร้อมทั้งแกนนำและสสของพรรคเดินทางไปที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเพื่อกราบพระพุทธชินราชพระคู่บ้านคู่เมืองของพิษณุโลกท่ามกลางประชาชนจำนวนมากที่ไปรอต้อนรับค่ะการเดินทางไปครั้งนี้เป้าหมายก็คือไปขอบคุณชาวพิษณุโลกที่เลือกผู้สมัครของพรรคก้าวไกลสองเขตเลือกตั้งจากห้าเขตคือเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนายปฏิพัฒน์สันติพาดาซึ่งก็มีรายงานว่าพรรคเตรียมส่งชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยแล้วก็ที่เขตเลือกตั้งที่ห้าคือนายสุภปกรณ์กิตยาธิคุณค่ะ ซึ่งหลังจากไหว้พระเสร็จนายพิธามีกำหนดจะเดินทางไปร่วมกิจกรรมที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพิษณุโลกจากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาจะร่วมขบวนแห่ขอบคุณเริ่มจากห้างสรรพสินค้าไปตามถนนสิงห์วัดไปถนนเอกาทศรสผ่านวงเวียนรถไฟและสิ้นสุดที่ลานแอโรบิกสวนชมน่านพร้อมทั้งเปิดเวทีปราศัยที่นั่นด้วยค่ะ